สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับ วันนี้ก็มาทำภารกิจ เหมือนเดิมนะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับยังไม่ได้ออกทัวร์นะครับผม พอดีว่าพายุเข้านะครับออกทัวร์ไม่ได้เนาะ รอให้พายุ หายซะก่อนนะครับจึงจะออกนะครับ ก็มาทำ กกรักทำความสะอาดนะครับผม กินแต่หญ้าเนเปียเลยไม่มีหญ้าอื่นกินเลยปูเป้ เดี๋ยวจะไปตัดต้นกล้วยมาให้กินฝนก็ลินๆอยู่นะครับทั้งวันเลยวันนี้นะครับ แม่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ ดูบรรยากาศนะครับหญ้าก็สวยนะครับผมแต่ยังอ่อนๆอยู่นะครับหญ้า บรรยากาศดีครับครึ้มๆ ฝนทั้งวันทั้งคืนเลยสวัสดีจ้าปูเป้จ้าก่อนเร็วลูกเร็ว จ้าก่อนเร็วไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บขยะก่อนนะครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับผมลงน้ำแล้วเรียบร้อยมามามาเป้มา กินกล้วยเร็วเร็วเร็วโอ้ย มานี่เร็ว มากล้วยมาหญ้าก็ตัดแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ ถอยเอ้ยถอยมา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  มานี่มาเบียนมา เบียนมาพี่เร็วถอยมาเร็ว มานี่มาโอ้จะไปหาเพื่อนอย่างเดียวถอย เรียกก็ไม่มา มานี่มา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  มาพี่มากินกล้วยเร็วเบียนมา เบียนมาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเนาะ ฝนตกทั้งวันมานี่มามา เดี๋ยวต้องทายาบำรุงก่อนนะครับผม ขอหมอมาเมื่อวานนะครับผม หมอมินนะครับ มานี่มา เป็นขาแข็งๆครับเล็กน้อยต้องฉีดยาบำรุง สักหน่อยถอยเออเอ้า ประคบประคองก่อนนะ นิ่งนิ่ง อย่านวดอย่านวด ถอยถอยเออ เสร็จภารกิจครับผมเข้ากกหลักแล้วเรียบร้อยอาบน้ำดำปึ๊ดเลยแล้วก็กินหญ้าตามปกติครับ พายุเสร็จเราก็จะพาปูเป้ ไปทัวร์เหมือนเดิมครับเดินเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวใกล้จะ ออกพรรษาแล้วนะครับผม แค่เดือนเดียว เดือนนิดๆนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแม่ๆสวัสดีครับ